จ้าสวยสวัสดีครับ แล้วผมวันนี้อยู่ผมควาญโอมนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมนะครับ ก็คือ วันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาก็คือวันแม่นะผมเรามาทำกิจกรรม ให้น้องน้ำฝนนะครับ น้องน้ำฝนนี้ต้องกล่าวก่อนนะว่าเป็นช้างที่ติดกะละมังมาก วันนี้ก็เลยฝึกให้น้องน้ำฝน เราจะให้น้ำฝนถือกะละมัง แล้วก็ไปไหว้คุณแม่มาลัยทองกันนะครับผมแล้วก็ร่วมรับประทาน กับผลไม้ในกะละมังของน้องนั่นเองนะผม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะผมกล่าวก่อนว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่า
ตอบแทนพระคุณ
เรา ให้น้ำฝนตอบแทนบุญคุณคุณแม่มาลัยทองนะผมก็โอเค เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะผม ฝากติดตามน้องด้วยนะครับจ้าสวยจ้าสวยอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง
ค่ะ จ้าสวยแล้วจ้าสวย
จ้า
รักแม่ค่ะ
โอเคมา ลงกล้องให้ยัง
โอเค
มาเนี่ยมา ทางนู้นพร้อมยัง ฝ่ายเปิดประตูพร้อม <laughs> โอเคมา เก็บมา เก็บ ระวังระวังผลไม้หกนะ
ระวังความนะลูกเด้อ
โอเคค่อยไปนะผลค่อยไป
ความรักของน้องนะคะ
นะครับผม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
จ้าสวยจ้าสวยก่อน
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่มาลัย โอ้ยเด็กน้อยจะออกคอกนะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทองก่อนสวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะและมูจิวะบุ
โอเคมา
อ่ะโอมอ่ะพี่เข้าไปไม่ได้
โอเค ลมนี่นะผม
ของแม่ <laughs> โอ้ยกินเร็วกว่าแม่อีก
กดรอด้วย ถ่ายมา2 คลิป โอเค ขึ้นแล้ว โอเคเราต้องดูลูกค้าเลยครับ ได้นะ
<laughs> สงกรานต์ก็อยากกินด้วยครับ แม่ลูกได้อยู่ด้วยกันนะคะนี่
นะครับผมก็เป็นความตอบแทนของพ่อของน้องทุกคนนะผม ใส่กำลังยังกินไม่ได้กัน
<laughs>
โอ้
โอ้
โห
ย โอ้ยระวังระวังแม่ กะละมังน้องนะแม่ เบาๆกับกะละมังน้องด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเก็บ ผลไม้เอาก่อนนะ
โอ้ยเลี้ยงกะละมังไปแล้ว
มันสกปรกแล้วแม่เรา
กลัวน้องแย่งกลัวน้องแย่งกลัวน้องแย่งเอาน้ำฝนเอาเลี้ยงมาลูกเลี้ยงเลี้ยงโอ้ยสงกรานต์จะแย่ง <laughs> ดักหน้าดักหลังแล้ว
นี่นะผมก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ อยากให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่าความรักความเมตตาของน้องที่มีต่อแม่นะผมคือคุณแม่มาลัยทองนั่นเอง อาจเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
เป็นแม่ของน้ำฝน <laughs>
ก็
กินนมแล้ว
แล้ว น้องแม่ก่อนออกจากห้องก่อน
อันพระคุณแม่นับคณา โหโห นี่นะคะ
โอ้ยไง
<laughs> ปล่อยให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ ลูกๆทั้งสองคน กับแม่มาลัยนะคะนี่ อุ้มท้องน้อง โอ้แม่ อยากกินนมแม่
ครับผม
อุ้มท้องน้องมานะคะ แต่เล็กจนโต จนเป็นเด็กดีนะคะทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ เฮ้ยสงกรานต์สงกรานต์กะละมังพี่ลูกสงกรานต์ <laughs> พี่ฝนเลี้ยงแล้วค่ะเลี้ยงกะละมัง อย่าอยู่กับของพี่
ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์ช่องพายสงกรานต์อีเฟนเบอร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะผมก็ สุขสันต์วันแม่นะคะ FC ทุกท่านนะผมพ่อแม่ทุกท่านแล้วก็สุขสันต์วันแม่นะคะขอให้ท่านมีความสุขความสบายและผมอายุยืนนานนะครับครับ
ค่ะ
ครับโอเคนะผมโอเคเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นฝนอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนนะผมจะเป็นช่วงเย็น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ